คราวนี้เราก็เดินเข้าปราสาทตาพรหม เข้าข้างในนี้ก็จะมี ปราสาทอยู่นี่ประตูทางเข้าซุ้มทางเข้า มีด้านหน้าก็มีพรหมอยู่ หน้าพรหมพระโพธิสัตว์ คาดการณ์ตอนนั้นว่าเป็นหน้าพระโพธิสัตว์ นะ
กลับมา
นี่เขาก็เอาเหล็กค้ำไว้ไม่ให้พัง ของปราสาท ทางซุ้มทางเข้าปราสาทตาพรหม เราเข้ามาข้างในแล้ว โอ้ บริเวณโดยรอบนี้ก็ยังมีป่าไม้ให้หลงเหลืออยู่ นะ มา ดูตรงนี้
ว่าปราสาทหลังนี้ชื่อว่าตาปรมในศิลาจารึกจะออกเสียงว่าราชาวิหาระ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือราชวิหาร ชามันที่เจ็ดได้สร้างปราสาทหลังนี้ขึ้นมาเมื่อคริสต์ศักราช 1186 จุดประสงค์แรกก็คืออุทิศส่วนกุศลแด่พระราชมารดาของพระองค์ท่านนามว่าจูเดียมิเป็นคนลิกัว ก็คือนครศรีธรรมราชประเทศไทย นะฮะ แต่นอกจากอุทิศส่วนกุศลแด่พระราชมารดาแล้วยังใช้ประโยชน์เป็นราชวิหารหลวงด้วย นะฮะ อันเนื่องจากเป็นราชวิหารหลวงในบันทึกเขาเขียนว่าในปราสาทหลังนี้มันมีของมีค่ามากมายเหลือเกิน อัญมณีเป็นหมื่นหมื่นเม็ดภาชนะที่ใช้ประกอบพิธีกรรมเช่นถาดเช่นพานทำจากทองคำนั้นน้ำหนักรวมประมาณ500กิโลกรัม การเขียนเช่นนี้ จึงเป็นปัจจัยแรกที่ทำให้ปราสาทหลังนี้ทรุดโทรม เพราะว่าพวกที่หาสมบัติมันมางัดหากัน มันก็ถล่มลงมา ปราสาทหลังนี้ค่อนข้างจะทรุดโทรมนะฮะ เกิดจากมือคนนั่นหนึ่งปัจจัยเกิดจากสงครามปัจจัยที่สองเกิดจากธรรมชาติปัจจัยที่สาม ทรุดโทรมมากธรรมชาติก็คือ ต้นไม้ขึ้นไปชอนชัยทำให้ดันก้อนหินถล่มลงมานั่นเอง ความทรุดโทรมของปราสาทหลังนี้ปัจจุบันนี้อินเดียกำลังบูรณะอยู่ แต่ความทรุดโทรมของมันนั้นทำให้มันโด่งดังได้เพราะการถ่ายหนังเท่านั้น เรื่องแรกไม่ดังในปราสาทหลังนี้สมัยขาวดำก็คือ Two Brother เกี่ยวกับลูกเสือสองตัวไม่ดังมาดังเรื่องที่สองก็คือ Tomb Raider
ตัวเดียว
นะฮะที่มีอันเจลิน่าจูลี่มาถ่ายทำเป็นนางเอกนั่นเอง
ตัวเดียว
นะฮะ แล้วไอ้รากที่นางเอกเดินเดินแล้วก็ตกหวบลงไปในหลุมแล้วก็รากไทรย้อยเต็มหัวนั้นเป็นเอฟเฟกต์ไม่มี นะฮะ
ไม่มีรู้แล้วว่าไม่มี
อันนั้นเป็นเอฟเฟกต์ แล้วก็ไอ้ที่เขา action โดดหนีเศษหินออกมามีรากไทรจับ action แล้วมีรากไทรรากอะไรย้อยลงมาอันนั้นมีเดี๋ยวเราไปถ่ายกัน นะฮะ
อ๋อมีคิมมีกลอง โอ้ทำอะไรเนาะ ไปเราไม่มีโอกาสได้ชมดูแล้วเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆเราไปชมปราสาทตาพรหม เรามีโอกาสที่จะดู การ เราเข้ามาแล้วปราสาทตาพรหม <laughs> ปราสาทตาพรหม นี่กลุ่มของเราฮะ หลายหน้าหลายตาฮะเดินกันมาเป็นแถบเลย ปราสาทตาพรหม นี่ปราสาทสุดท้ายของวันนี้ครับปราสาทตาพรหมฮะ เพื่อนเพื่อนเราในกลุ่มก็เข้ามากันเยอะเลย <laughs> โอเคเลยปราสาทตาพรหม โอ้เพื่อนเรานู้นทั้งนู้นทั้งไกลๆนู้นอ่ะ เพื่อนเรา โอเค ไปต่อ เข้ามาแล้วครับเข้ามาในปราสาทตาพรหมแล้ว ปราสาทต้นปราสาทนี้รู้สึกจะมีต้นไม้ชอนชัยอยู่เป็นต้นไม้ใหญ่สวยด้วยคนชอบถ่ายรูปตรงนี้ นะ กลุ่มเราก็เข้าไปในปราสาทแล้ว ปราสาทนี้มีต้นไม้รกรุงรังเต็มหมดเลยชอนชัยไปหมด มีต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นรากไม้ที่อยู่บนปราสาทนะลองจะได้ถ่ายแต่อยู่ในนี้แหละ
พี่ไปศึกษามาแล้วใช่ไหม
ไม่ศึกษาดูเอา
ไม่แกเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นเอฟเฟกต์
ไม่มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่บนรากมันย้อยลงมาเลย นี่ของจริง
ที่โดดลงไปอ่ะแต่เป็นดินเปิดเนี่ย
แต่เข้ามาเป็นชั้นๆเหมือนกับ ปราสาทหินพิมายเข้ามาเป็นชั้นๆคล้ายๆกัน ปราสาทจะเข้ามาลักษณะเดียวกันหมดเข้ามาเป็นชั้นๆก็เป็นล็อกๆผ่านเข้ามาผ่านเข้ามา ตรงนี้เราก็จะมาเจอ สะพานนาค
ช่วงนี้ใครมาหันษาพาเพลิน
เนี่ยสะพานนาคนะ สะพานนาค
หน้าเนี่ยมีใครมาหันษาพาเพลิน
นี่เป็น พญาครุฑกับนาค นะเขาชอบทำพญาครุฑกับนาคตรงนี้ นี่ครุฑนี่นาคนะนาคในจำหนัด สวยงาม มีความละเอียด ระดับหนึ่ง เดินต่อ นี่ตัวปราสาท อยู่ในป่าในดงเงี้ยโอ้โห นะ โอ้โห
ทำไมมันสีเงินเงินพี่ ฝน อย่างกับต้นไม้ที่ตายแล้วนั่นเองแต่จริงๆไม่ตายนะมันผลัดใบแต่เวลามีฝนมาใบมันขึ้นมาใหม่
โอ้โทษที
สีทอง ต้นสะพุง
ใช่มันกระทบกับแสงอ่ะ
เพราะว่าใช่ป่ะ
ครับผมถ้าแสงหมดมันก็ดำละ
ไม่ก็เพ้นไม้สีมันทองอ่ะ
ไม่ใช่คือมันกระทบกับแสงมันเป็นอย่างนี้ นะฮะ
สองต้น
ที่นี่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ไม้พวกนี้เนี่ยมันมีหลายต้นนะ ไม้พวกนี้เป็นไม้เนื้ออ่อน ไม่มีแก่นไม่มีรากแก้ว และไม่มีลูก มีแต่ดอกเกสรแค่นั้นเอง แต่ความร้ายกาจของมันก็คือ ถ้าลมพัดเกสรมันไปคาอยู่ในซอกหินไหน มันเจริญเติบโตอยู่บนซอกหินนั้นทั้งที่รากไม่ถึงพื้น ความร้ายกาจของมันก็คือมันมีรากฝอย มีรูเล็กๆเท่าทูบมันสามารถจะทะแยงรากฝอยเข้าไปได้พอโตขึ้นมาเมื่อไหร่มันดันหินให้แยกเพื่อรากใหญ่ขึ้นมาจึงทำให้ปราสาทถล่มลงมาเพราะรากพวกนี้ นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูใกล้ๆนะเข้าไปดูใกล้ๆกัน เรียบร้อยหรือยังครับ เข้าไปใกล้ๆ
ไปดูใกล้ๆกันเลย เราเข้าประตูนี้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์
เราเข้ามาแล้วปราสาทตาพรหมแล้ว ปราสาทตาพรหม
ไปเลยไม่ได้ไกล
ไกลมากโอ้โหปราสาทตาพรหมนี่ทรุดโทรมไปเหมือนกันนะ นี่ต้นไม้เนี่ยครับเป็นรากขึ้นมาเนี่ยครับรากชัยเข้าไป นี่อีกรากหนึ่งเป็นไฮไลท์เลยตรงนี้ ไฮไลท์เลยตรงนี้รากนี้ นี่ไง
นะฮะ ทีนี้ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ว่า ต้นนี้มันมีรากสองด้านเลยนะคุมหลังคาระเบียงเขาทั้งสองด้านเลย ฉะนั้นโอกาสตัด แทบจะไม่มีเลยอันเนื่องจากว่านอกจากมีส่วนกดแล้วมันยังมีส่วนค้ำด้วย
ทั้งค้ำทั้งกด
นะฮะเพราะฉะนั้นเหมือนกับช่วยพยุง
ทั้งช่วยทั้งทำลาย
เข้ามาหมดหรือยังเข้ามาหมดหรือยัง
นี่เห็นไหม โอ้โหนี่
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกัน
มาดูตรงนี้ดูที่สวยมากเลยต้นไม้เป็น
ตรงนี้มันมีท่านให้ยืนเข้ามาถ่ายรูปรวมกัน
โอเคเลย เรามาข้างในเข้ามาข้างในนี่ก็จะมาอีก ฝั่งหนึ่งของระเบียงคดสวยมากเลยต้นไม้เป็นต้นที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ย
ต้องนั่งอ่ะต้องนั่ง
มันครอบมาถึงนี่เลยเห็นไหมรากมันครอบมาถึงนี่เลย
ล้อเล่นล้อเล่น
รากมันครอบมาถึงนี่เลยฮะ
อยากจะถ่ายก็ถ่ายนะครับ
รากของปราสาทมาถึงนี่เลย รากย้อยลงมาถึงนี้เลยฮะอยู่บนปราสาทนี่เห็นไหม เป็นการทำลายและเป็นการ ทำลายอย่างดีเลย เนี่ยเห็นไหม รากไม้ คุมปราสาท <laughs> เอาเลยครับเอาเลยครับชอบตรงไหนนั่งเลย ใครจะเป็นคนถ่ายให้
เต็มเฟรม
เต็มเฟรมเลยครับเต็มเฟรมเลย
เต็มเฟรมวันนี้
ปราสาทตาพรหม
เต็มเฟรมเนาะ
เอาเลยครับนั่นพระอาจารย์ถ่ายอยู่นั่น นะความสวยงาม ต้นไม้รากไม้สวยงามมากแต่ก็แฝงด้วยการทำลายนะ
ถ่ายเป็นบ้างน่ะ
เนี่ยแฝงด้วยการทำลายนะยากลากเขาชอนชัยเข้าไปตามปราสาทนะ มองดูสวยงามแต่ก็เกิดการทำลายเกิดขึ้น
นี่เหรอคะ
เนี่ย ดูฮะลากไม้ชอนชัยเข้าไป อย่างเนี้ยนะชอนชัยเข้าไป ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้นักท่องเที่ยวก็กำลังชี้ดู ผึ้งดูปราสาทหรือดูอะไรไม่รู้ ดูผึ้งดูปราสาท นะ ปราสาทตาพรหมเอาเดินต่อไปนู่นก่อนแล้วกลับไปที่เดิม ลาก ปราสาทตาพรหมเอาแล้วเข้ามานี้ ไปเดินต่อ
ได้ยังเดี๋ยวตามไป ก็ตรงนี้อาจจะได้ มันจบ
มา ใช่ใช่เอาเราเดินจากปราสาทรากไอจากต้นไม้เราเลยก็มานี้ข้างในนี้ก็จะมีความมืดมิดหน่อยมืดมืดหน่อย หมายความเขาไม่มีไฟนะมีการ
ไรเดอร์ต้นไม้ใส่ลายต้นไม้ทุ่มไรเดอร์ทางนู้น
มันมีกรุ๊ปไรเดอร์ทางนู้น มีต้นไม้อีกที่เขาถ่ายทำหนังนะ กรุ๊ปไรเดอร์ ปราสาททั่วปราสาทที่นครไอ้ที่ขแมร์ก็คล้ายๆกันนะ เป็นศิลปะคล้ายๆกันทั้งหมดเลย
Ruby, gemstone, sapphire, emerald, billion, yeah, billion, trillion US dollar.
ก็ตาพรหมนี่ก็ใหญ่ ปราสาทใหญ่ แล้วก็มีหินหัก ผุพังตามกาลเวลาตรงนี้ ก็รอการบูรณะ เกิดขึ้น รากไม้เต็มเลยเห็นไหม อยู่ใต้ นี่ปราสาทตาพรหม มีรากไม้อยู่ตรงนี้เลย
แต่ถ้าหน้าใหญ่ที่เหมือนซุ้มประตูที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะ
รากไม้เกาะอยู่บน
ไม้ไม่มีแล้วก็ตัด
ขึ้นมานี่มันจะผุพังตามกาลเวลาแล้วนี่
แล้วก็ไป ทุบอกตรงกลางทุบอกหน่อยหนึ่ง
รากไม้ เต็มที่เลย
ทุบอกตรงกลางทุบอกหน่อยหนึ่ง
หลายคนละ
อ๋อดูฮะ รากไม้ละมุมระย้อยเต็มเลย
รอคิวเลยครับทีละคนเลยครับทีละคน
ถ่ายเดียวดีกว่าจะได้สวย
มาตามบายเลยค่ะสวย
ลบมาเล่นนะครับ
พี่ติดป่ะไม่ติดนะ ไม่เอาเดียวแล้ว
รากไม้ที่ ซันไซนี่ก็ทำให้เกิดความสวยงาม แล้วก็เกิดการทำลายไปได้เหมือนกันดูปราสาท
เหงาต้องถ่าย จะได้มีเพื่อนเยอะ
ตรงนี้ไม่มีพรมไม่มีหน้าพรมเลยข้างในนี้ ลายจำหลักก็จะไม่ชัดเจนเท่าไหร่เหมือนกับ ปราสาท
เรียบร้อยแล้วขยับไปอีกนะ
บรรทายสี
เรียบร้อยแล้วขยับออกมาเรียบร้อยแล้วขยับออกมา
นะข้างในนี้
เราจะเดินไปอีกนิดนึง
ข้างในนี้ก็มีสิ่ง ปลักหักพังยังไม่รอการบูรณะอยู่อีกเยอะ สิ่งปลักหักพังอีกเยอะแยะ นะ ดูฝั่งนี้มีรากไม้ อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง ของปราสาทนะ เขาคุมปราสาท จนเกิดความสวยงามตามธรรมชาติอีกแบบหนึ่งนะตรงนี้ก็มีการบูรณะค้ำไว้เพื่อไม่ให้เกิดการพังลงมา กันโอ้นี่เขามีหล่อหินหล่ออะไร บูรณะไว้ไม่ใช่ง่ายๆนะที่จะทำได้ต้องเอาเครื่องมือหนักเข้ามา ก่อนกองอิฐกำลังปลักหักพังอยู่เต็มอยู่ต้องใช้เวลาในการบูรณะอีกเยอะ เสาตรงนี้เอ็นหมดแล้ว เราไปถ่ายภาพนิ่งก่อน อันนี้ไง นี่ครับตรงนี้มีหน้านาง อับสรอยู่ตรงนี้เล็กๆอยู่ในช่องนี้นะผม ซูมไม่ได้นะซูมไม่ได้ก็เลยต้องไปซูมในคอม
มันอยู่ฝั่งนี้ได้ห้องนี้ฝั่งนี้ได้พี่
มาดู ตรงนี้อีกทีหนึ่ง อยู่ตรงนี้เห็นไหม อยู่ช่องเล็กๆช่องเล็กๆช่องนี้ นี่
จังหวัดรากไม้ก็เว้นให้หน้าให้ท่านออกมาได้ไง
รากไม้อยู่นั่นนะ
พระนางอัชราหรืออะไรแหละไกด์บอกอัชราหรือ อะไรสักอย่าง
นางอับสร
ไม่ใช่นางอัปสรชื่อมีชื่อท่านอยู่
อ๋อมีชื่ออยู่เหรออ๋อรากไม้คุมหมดเลย
อัชราอัชราหรืออัชรานี่แหละ
ไปเดินต่อ
แล้วไปทุบตรงนั้นเร็วๆเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะหลง
ไปทุบเกือบทุบเลยนะ
แล้วไปทุบให้เอา มันเป็นเจดีย์ที่ว่า
มาตรงนี้อีกโอ้โห
คนเขมรเขาจะ มีความเชื่อว่าจะรักษาโรคภัยให้หาย
โอ้นี่ต้นไม้นี่คลุมไปหมดเลยฮะ
ให้เข้าไปข้างในแล้วหลังพิงแล้วก็ทุบหน้าอก ให้มีเสียงแล้วก็อธิษฐานให้หายจากโรคภัย
เหรอ อธิษฐานนะเราดูข้างในนี้ฮะ
อันนี้ที่เดียวเอาหลังพิงกำแพงแล้วทุบหน้าอก
กำแพงแล้วทุบอกนะ
ทุบหลดข้างซ้ายข้างไหนก็ได้ค่ะขอ
มาเราลองมาทำดูนะ
เสียงอะไรเนี่ย หลังเรานะแต่ถ้ากระเป๋าเรามันจะไม่มีเสียงนะ
ลองทำดู ลองทำดูนะ แล้วเข้ามา ทุบอก นี่ครับทุบอกนะครับการทุบอกเขาเชื่อว่ามีการทุบอกแล้วขอพร ก็จะหายโรค
แต่ต้องพิงผนังนะมันถึงจะดังนะ
หลังต้องพิงผนัง
ถึงจะดังนะ
ทุบอก นี่ไงฮะ
ไม่พิงเขาไม่ดัง มันไม่ดัง
นี่
พี่มาทุบไปนี่
นะ
ทำเลยไปขอเลยทำเลย
ขอยังไงดูไทยให้หน่อย
พิงผนังแล้วก็ทุบ เนี่ยตรงนี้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 สิไม่ต้องขอไปอธิษฐานก็พอไม่จุดธูปก็ได้
นะผมต้องขอมั่ง ฐานได้ ฐานนะ
นึกว่ารู้ว่าเสื้อสายอยู่
นี่คือว่าปราสาททุบอกมันจะเกิดความกังวานขึ้น นะ7 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ทุบแข้งทุบขาเพื่อจะโรคภัยไข้เจ็บจะได้หายโอเคสาธุ
สาธุ
เราทำบุญหน่อยเราทำบุญหน่อย
ทำบุญทำบุญทำบุญหน่อยทำบุญทำบุญ
ทำบุญหน่อยทำบุญหน่อย
ทำเผื่อไปด้วยใบหนึ่ง
เผื่อด้วยใบหนึ่ง
เดี๋ยวเอาให้ด้วยใบหนึ่งเฮียยี่ไม่ได้สดทำบุญให้ท่านหน่อย จะได้บูรณะที่นี่
ทำบุญอีกน้อยอ้าว
ใส่เต็มไป ทำบุญทำบุญ
ใส่เข้าไป
มันมองไม่เห็นเลยนะนี่มันลุ่มมันไปอ่ะ
โอเค เราก็เดินต่อนะเข้ามานี่อีกเสร็จแล้วเราก็ออกไปข้างนอกนี่
ออกไปคันนี้นะ
ออกไปทางนี้นะออกมาแล้วจากปราสาททุบอกมาแล้ว ก็มานี้เอานี่นะดูซิมีปราสาทรากไม้ตรงนี้ คุมไปหมดเลย นะคุมไปหมดเลยฮะ มีรูอยู่นิดนึง แต่เขาก็ใช้เหล็กค้ำยันไว้เพื่อไม่ให้หัก <laughs> ต้นไม้ใหญ่มากก็ต้องค้ำยันไว้
เนี่ยเล็กบนไม่ยังถ่ายเลย
โอ้โหดูเนี่ย ต้นไม้นี่ใหญ่จริงๆรากนี่ใหญ่จริงๆเนี่ย ที่นี่ปราสาทตาพรหมนะตาพรหมจะมีไม้นี่เข้ามาเป็น สิ่งสวยงามเป็นสิ่งสวยงามอีกแบบหนึ่ง แต่ก็ ในความสวยงามก็จะเกิดการทำลายนะ เกิดการร้าวการหักต้องเอาเหล็กมาค้ำยันไว้เห็นไหม นี่เห็นไหม ศิลาหักเลยศิลาแรงใช่ไหมต้องค้ำไว้ เกิดการจำดักนี่กันหักขึ้นมานี่ ในความสวย ก็จะมี การทำลายอยู่ในความสวยอยู่เหมือนกัน
ก่อนอันนี้ช้า
โอเคครับก็เราก็ไปดูมุมอื่นต่อ ตอนนี้เราก็จะนั่งสมาธิสัก10 นาทีอัน
จงมาดลบันดา
จงมาดลบันดาล
ให้ใจของข้าพเจ้า
ให้ใจของข้าพเจ้า
จงรวมลงเป็นสมาธิ
จงรวมลงเป็นสมาธิ
พุทโธธัมโมสังโฆ
สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ เราก็ได้เดินทางกลับละ ออกจากปราสาทตาพรหมละ เรานั่งสมาธิเสร็จแล้วเราก็จะออกจากปราสาทตาพรหมมาทางเก่าทางเดิม นะเดินตามมา ตามมาตามมาปราสาทตาพรหม
พูดเก่งนะสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงครับ
รู้สึกมีความสุขมากค่ะ
อ๋อมีความสุขมากเลยมาเที่ยวนี้
ค่ะ
โอ้โห
ถึงจะแดดร้อนหรืออะไรก็ happy
อ๋อ happy ทุกคนเลยนะอ๋อ เราจะกลับแล้วมีอะไรฝากบอกหน่อยไหมครับ
มีความสุขค่ะสนุกค่ะ
สนุกนะมีความสุขนะมีความสุขไหมครับ อ๋อมีความสุขทุกคนนะสาธุนะครับ <laughs> เอามีความสุขทุกคนเลย ไปเดินทางออกไปจากปราสาทตาพรหม <laughs> เราตามระเบียงคดนี้ มืดหน่อย ตรงนี้เขาไม่มีไฟก็จะมืดนิดนึงได้ออกไปข้างนอกจะสว่างอีก มืดนิดนึงนะ
ปราสาทตาพรหม
โอ้โหนี่เราเดินอยู่ในปราสาท ตราพรหมนะ เป็นไงมั่ง นี่ ตามมาเลย นี่ครับปราสาทตราพรหม
ตั้งแต่การเพาะการปลูกกันอะไรเงี้ยก็เลยมาตัดต่อเป็นเรื่องเขา
มานี่เลยเดี๋ยวฝั่งนี้นะ
เริ่มต้นคือมาทำที่ตรงนั้น
เรื่อยๆ
มันถ้าเราไม่ทำมันจะเก็บอะไรไม่ได้
ออกไปนอกปราสาทแล้วครับนี่เข้ามาในปราสาทกำลังจะออกไปข้างนอก
ก็กินเสร็จแล้วก็เลยมาปลูก
แล้วปลูกสำเร็จนะ
โอ้โหมืดหน่อยนะ ตอนนี้มืดหน่อยเราอยู่ในปราสาทเราก็จะมืดนิดนึง มืดนิดนึงฮะตรงนี้มืดนิดนึงเราจะออกไปข้างนอก ปราสาทส่วนมากจะไปคล้ายๆกันหมดไม่รู้ปราสาทไหนก็คล้ายๆกันหมดแต่จะดูศิลปะ
ก็คือตอนนี้ปลูก แบบปลูกแล้วปลูกมันไม่ได้ผลเพราะว่าปลูกแล้วมันจะเน่าก่อนตอนนี้มันจะถูก
แล้วดู
อ๋อกินลูกสดๆใช่แพงอยู่นะ
ดูแล้วก้อนหินของปราสาทตาพรหมนี่จะ เหมือนกับปราสาท บายนนะก้อนหินจะก้อนเล็กหน่อย ไม่ใหญ่ก้อนหินไม่ใหญ่ ไม่เหมือนกับปราสาทนครวัดก้อนหินใหญ่ ก้อนหินตัวนี้จะเล็กนะสังเกตดูจะเป็นก้อนเล็กๆต่อกันนะ ต่อกันเนี่ยเห็นไหม ก้อนเล็กๆต่อกันแล้วมีการ เอาคานงัดคานหาม ระบบการงัดการหามเข้ามาช่วย นะปราสาทยาวไปนู้นเลยออกไปนู้นเลยฮะเรากำลังเดินออกไปกลับไปขึ้นรถ นี่ ตรงนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ จะมืดหน่อยมองไม่เห็น ผมต้องเอาไฟเข้าช่วยแล้ว มืดหน่อยเนี่ยดูตรงนี้ก่อนนะดูตรงนี้ก่อนคืออะไร นี่ครับนะ เนี่ยเราจะดูตรงนี้ นะ เป็นพระนะตรงนี้เป็นพระที่เอามาวางไว้ ไม่น่าจะอยู่ในยุคสมัยเดียวกันหรือเปล่า เป็นพระที่มานอนวางไว้เนี่ย
อันนี้น่าจะอยู่ในยุคเดียวกันเพราะมันเป็นปางนาคปกและมีเดือย
อ๋อมีปางนาคปกแล้วมีเดือยอ๋อ
แต่สิ่งที่ผมเสียดายที่สุดก็คือองค์โน้น เสียหาย
อ๋อนี่องค์นี้เสียหายนะ
คือวันที่ 5 พฤษภาคม 2014 2016
2016
ผมเข้ามาเจอ
อ๋อหายเร็วๆนี่เอง
วันที่ 6 พฤษภาเข้ามาอีกรอบหนึ่งหาย
อ้าวทำไมหายได้งั้นอ่ะ
หายในระหว่างคืนที่5
เหรอโอ้โหหายได้ไงเนี่ย
สิ่งที่เสียดายที่สุดก็คือ หูนี่นะ เหมือนพิมพ์ของ เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
พระสมเด็จอะไรนะ ไม่ใช่นี่เป็นพระพุทธรูปที่เข้ามา
พระพุทธรูปที่คิดว่าอยู่ในสมัยร่วมปัจจุบันกับปราสาท
ทิ้งไว้ ครับผม
ร่วมสมัยเดียวกันกับปราสาท
แล้วทำไมมาไว้อย่างนี้ไม่วางให้เรียบร้อย
เขาอยากให้มันอยู่ในสถานที่ที่สมควรอยู่ ถ้า
คือ
แล้วไม่ตั้ง
ไปที่อื่นก็เป็นนั่นอีก
แล้วมันไม่ตั้งสวยๆอ่ะ
เหมือนอะไรนะก็เรียกอะไรนะพระอะไรเนี่ยที่หูยาวๆอ่ะ
บัน พระสังฆจาย
ไม่ใช่ พิมพ์สมเด็จเหมือนกันนะแต่หูยาว
ครับ พิมพ์สมเด็จ พระ
เขาเรียกอะไร
ซุ้มกอเหรอ
ไม่ใช่
หมายถึงพระพุทธรูปที่บ้านเราเหรอ
ไม่พระพุทธรูปองค์เมื่อกี้ที่ผมบอกเสียหายอ่ะ
เหมือนอะไรนะ
เอาละเราออกมาข้างนอกแล้วไปเรื่อยๆนึกไม่ออกก็ไม่เป็นไร <laughs> นึกไม่ออกก็ไม่เป็นไร
ทำไมเขาชอบ
เราผ่านอ้าวทำไมนี่กลับมาทางหลังเนี่ยเอาหน้าก็หายหันหัว
ก็มันมีสองด้านไงมีสองด้านเนี่ยฝั่งนี้ก็ครุฑฝั่งนี้ก็ครุฑ
อ๋อ มีสองด้านนะโอ้
อ๋อครุฑอ๋อที่
นี่ครุฑไง
มีสองด้าน
บอกว่าครุฑกับพญานาคมารวมกัน
ครับ
ใช่ใช่นี่พุทธพญานาครวมกันนะ
แล้วทำไมอารยธรรมของ
นี่ สะพานนาคสะพานครุฑ
ไม่ได้ฟังเหรอ
วางว่าเอาศาสนาพุทธเข้ามาเพราะศาสนาพราหมณ์
มีสามปัจจัย มีสามปัจจัย
ศาสนาพราหมณ์เชื่อในเรื่องเทพศาสนาแต่ประเทศไทยก็ศาสนาพุทธทำไมยัง
มีสามปัจจัย ก็คือ
ก็เรื่องชลประทานที่บอก
ฮะ มีการบูรณะเกิดขึ้นมาใหม่นี่ดูตามสายตาก็คือเกิดการบูรณะเกิดขึ้นไม่งั้นก็คงจะทรุดโทรมไปมากกว่านี้ถ้าไม่มีการบูรณะ
มีสามเรื่อง
ทำให้นักท่องเที่ยวได้คนได้รู้จักความยิ่งใหญ่ของสมัยขอมโบราณว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน ตอนนี้เราได้ชมปราสาทตาพรหมจบแล้วเราก็
กล้องดับแล้วนะ
ตาพรหม เราก็คงจะของลากลับประมาณนี้ก่อน
กล้องดับแล้วเนี่ย
ลากลับประมาณนี้ก่อนครับ โอเคลาก่อนปราสาทตาพรหม โอกาสหน้าจะได้มาเยี่ยมชมใหม่ โอเคครับกลับก่อนครับ บ๊ายบาย